อันนี้ห่อไว้ อันนี้ อันนี้อีกมือสองมือก็ได้กินแล้วค่ะ มือสองมือก็ได้กินแล้ว นะคะ รีวิวบักเขียบ <laughs> อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ อันนี้ก็สุกแล้ว กินบดนี้น้ำตาลขึ้นอย่างคักเลยค่ะ อยู่ชิมไหม ไม่กิน กินบดนี้น้ำตาลขึ้นอย่างคักเลยค่ะ อยู่ชิมไหม ไม่กิน ลูกลูกซ้ายลูกสาวบอกกินจักคนเลยค่ะ ได้กินแล้ว นะคะ รีวิวบักเขียบ <laughs> อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ อันนี้ก็สุกแล้ว อีกประมาณสามสี่หน่วย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณ อืม มือนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะ มือนี้ก็สุกแล้ว นะคะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ อันอันนี้ อันนี้มื้อนี้ลูกลูกซ้ายลูกสาวบ่กินจักคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ บักเขียบที่ไทยมือมือวานนะคะที่ลงคลิปเมื่อวานนี่ อืม คันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นกะ สมัยก่อนเพิ่นบ่ายข้าวเนี่ยค่ะ เพิ่นบ่ายกินกับข้าว อันนี้อย่าไปลึดในเด้อค่ะ <laughs> ห้ามลึดน้อยหน่านะคะ ภาษาไทยเรียกน้อยหน่า อันนี้ก็บีบมุบเลยไหมคะนะคะ บีบมุบแล้ว นะคะ สุกแล้วพร้อมกินคือกันค่ะ มื้อนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สุกแล้ว นะคะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ อันอันนี้ อันนี้มื้อนี้ กินบดนี้น้ำตาลขึ้นอย่างคักเลยค่ะ อยู่ชิมไหม ไม่กิน กินบดนี้น้ำตาลขึ้นอย่างคักเลยค่ะ อยู่ชิมไหม ไม่กิน ลืดในเลยค่ะ ห้ามลืดใน ค่ะ ลูกลูกชายลูกสาวบ่กินจักคนเด้อค่ะ เลือดในเด้อค่ะห้ามเลือดใน เลือดในเด้อค่ะห้ามเลือดใน อืม กินบดนี้น้ำตาลขึ้นอย่างคักเลยค่ะ อยู่ชิมไหม ไม่กิน อืม คันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นกะ สมัยก่อนเพิ่นบ่ายข้าวเนี่ยค่ะเพิ่นบ่ายกินกับข้าว ได้กินแล้ว นะคะ รีวิวบักเขียบ <laughs> อันนี้ก็สุกแล้วค่ะอันนี้ก็สุกแล้ว อืม อยู่ต้นก็อีกหลายหน่วยค่ะ อันนี้ห่อไว้อันนี้อันนี้อีกมือสองมือก็ได้กินแล้วค่ะ มือสองมือนี่บ่ได้ห่อ บ่ได้ห่อแต่ว่าก็สุกแล้วคือกันไหมค่ะ นะคะบักเขียบภาษาไทยเอิ้นว่าบักน้อยนานะคะน้อยนานะคะเรียก นี่บ่ได้ห่อ บ่ได้ห่อแต่ว่าก็สุกแล้วคือกันไหมค่ะ นะคะบักเขียบภาษาไทยเอิ้นว่าบักน้อยนานะคะน้อยนานะคะเรียก มือนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะมือนี้ก็สุกแล้ว นะคะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะอันอันนี้อันนี้มือ นะคะดู ดูตา จนแตกนะคะ อัน มีมีลูกเดียว ถามคุณลูกชายลูกสาว อืม อืม คันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นกะ สมัยก่อนเพิ่นบ่ายข้าวเนี่ยค่ะเพิ่นบ่ายกินกับข้าว บ่แมง นะคะมื้อเช้าว่าสิบิดมาบ่มเลือดในเด้อค่ะห้ามเลือดใน อืม อยู่ต้นก็อีกหลายหน่วยค่ะบ่แมงนะคะ มื้อเช้าว่าสิบิดมาบ่ม สวัสดีค่ะ มื้อนี้บักเขียบที่ถ่ายมื้อมื้อวานนะคะที่ลงคลิปเมื่อวานนี่น้อยหน่านะคะ ภาษาไทยเรียกน้อยหน่า อันนี้ก็บีบมุบเลยไหมคะนะคะ บีบมุบแล้วนะคะ สุกแล้วพร้อมกินคือกันค่ะ แต่ปรากฏว่ามันสุกแล้วนะคะ เขาเอิ้นว่าบักเขียบฝายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้บักเขียบที่ถ่ายมื้อมื้อวานนะคะที่ลงคลิปเมื่อวานนี่อืม กินบดนี้น้ำตาลขึ้นอย่างคักเลยค่ะ อยู่ชิมไหม ไม่กิน อืม อยู่ต้นก็อีกหลายหน่วยค่ะ อีกประมาณสามสี่หน่วย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณอืม คันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นก็สมัยก่อนเพิ่นบ่ายข้าวเด้อค่ะ เพิ่นบ่ายกินกับข้าว มื้อนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สุกแล้วนะคะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ อันอันนี้ อันนี้มื้อนี้ มื้อนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สุกแล้วนะคะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ อันอันนี้ อันนี้มื้อนี้อันนี้อย่าไปลึดในเด้อค่ะ <laughs> ห้ามลึด อีกประมาณสามสี่หน่วย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณ อืม คันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นก็สมัยก่อนเพิ่นบ่ายข้าวเด้อค่ะ เพิ่นบ่ายกินกับข้าว เขาก็คายในในออกคายเม็ดออก บักเขียบฝ้าย ถ้าเป็นบักเขียบหนังก็สิเนื้อติดกันเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ บักเขียบที่ถ่ายมื้อมื้อวานนะคะที่ลงคลิปเมื่อวานนี่น้อยหน่านะคะ ภาษาไทยเรียกน้อยหน่า อันนี้ก็บีบมุบเลยไหมคะนะคะ บีบมุบแล้ว นะคะ สุกแล้วพร้อมกินคือกัน อืม คันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ สมัยก่อนเพิ่นบ่ายข้าวเนี่ยค่ะ เพิ่นบ่ายกินกับข้าว